สวัสดีครับ พวกเรามาพบกับรีวิวโดยคุณครูสรสอีกครั้ง อยากให้คุณครูรีวิวอะไรหลังไมค์มาได้เลยครับ รีวิวเองใช้เองนักเลงพอ
วันนี้มาพบกับชั้นวางของเหล็ก สี่ ชั้น รับน้ำหนัก สามร้อย กิโลกรัม Micro Rack Steel Shelf จาก HomeHuk ไปดูกันเลยครับ เคยไหมครับกับปัญหาห้องรก ส่วนไหนๆของบ้านก็เต็มไปด้วยสิ่งของ หรือจะเป็นโต๊ะทำงานที่หาพื้นที่ว่างแทบไม่ได้เลย ร้านค้าหรือห้องเรียนก็รกรุงรังทำให้ดูไม่สบายตา หน้าร้านค้าเองรกแบบนี้ลูกค้าไม่กล้าเข้าแน่นอนหาของก็ยาก ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป แก้ปัญหาง่ายๆด้วยชั้นวางของเหล็กจาก HomeHuk รับน้ำหนักได้ถึง สามร้อย กิโลกรัม ไปดูกันเลยเมื่อครู F มาแล้วจะเห็นว่าสามารถวางบนด้านหลังของรถจักรยานยนต์ Honda พี ซี เอ็กซ์ ได้ ด้านข้างเนี่ยมันก็ใหญ่อยู่นะครับ แต่มันสามารถใช้สายรัดได้เพราะมันน้ำหนักเบาและบางแค่มีขนาดและความยาวที่ใหญ่หน่อยนำมาถึงหน้าห้องเรียนจะเห็นว่าความสูงประมาณ หนึ่งร้อย เซนติเมตรนิดๆ ในสเปคคือ เก้าสิบ เซนติเมตร ด้านหน้าบอกสเปคจาก HomeHuk ผลิตที่ประเทศจีนไชน่า แกะกล่องกระดาษออกมาจะพบกับส่วนของชั้นเหล็ก สี่ ชั้นสีเทา อีกส่วนหนึ่งก็คือข้อต่อรูปตัวที สี่ด้านแบบนี้จำนวน สิบหก อัน และบ้องครูขอเรียกว่าบ้องแล้วกัน ไม่ใช่บ้องกัญชา แต่เป็นบ้องเหล็กทั้งหมด สิบสอง อัน และบ้องเหล็กขนาดสั้นอีก แปด อัน เขียนว่า B และ A ตอนแรกเราไปแกะที่บ้อง A กันก่อนเลย บ้อง A หนึ่งแพ็คจะมี สี่ อัน เมื่อแกะบ้อง A ออกมาแล้ว นำบ้อง A ไปต่อกับข้อต่อรูปตัว T มันจะติดกันแบบนี้ครับ ไม่ต้องใช้กาวเลย แค่เสียบเข้าไป จากนั้นเมื่อทำแบบนี้ สอง อัน นำไปต่อกับฐานแกนกลาง สี่ ด้าน จะได้แบบนี้ให้ดูด้านหนึ่งก่อน อีกด้านหนึ่งก็ทำแบบเดียวกัน กดให้ลึกพอมาณอย่าลึกมาก เดี๋ยวดึงออกไม่ได้ เมื่อแน่นหนาแล้ว มามาวางกับพื้นจะเห็นว่าข้อต่อ A และบ้องรูปตัวทีและฐานเหล็กติดกันแล้วทำแบบนี้สี่ครั้งจะได้แบบนี้ครับเป็นฐานสี่ฐานทำตามครูเลยเพราะว่าครูใช้มาหลายอันแล้วแบบนี้เร็วที่สุดจากนั้นนำบ้องรูปตัว B มาแกะมีสี่อันเหมือนกันมันจะสั้นกว่าบ้องรูปตัว B เมื่อแกะออกมาแบบนี้จะได้ทั้งหมดสิบสองอันนับให้ครบไม่ครบโทรศัพท์ไปขอเขามาเพิ่ม เมื่อนำบ้องรูปตัว B มาเสียบกับฐานที่เราทำไว้แล้วสี่อันไปทีละขั้นตอนเสียบทีละมุมเสียบเบาๆเสียบช้าๆแม่วันนี้เราเสียบกันแล้วเสียบกันอีกเสียบเบาๆทำไมถึงบอกให้เสียบเบาๆเพราะถ้าเสียบแรงเดี๋ยวมันจะแน่นเกินไปแล้วดึงไม่ออกเวลาเราจะแก้ไขงาน เสียบให้แน่นพอประมาณใช้มือไม่ต้องใช้ค้อนเสียบแบบนี้ครับเมื่อครบสี่อันแล้วก็ไปเสียบกับฐานอันที่สอง ทำซ้ำค่อยๆเสียบถ้ามันไม่เข้าครูแนะนำให้ใช้น้ำมันหล่อลื่นสักนิดนึงแต่ว่ามันออกแบบมาดีแล้วไม่ผิดสเปคหรอกเสียบไปเสียบอีก เสียบให้หมดสี่ด้านจากนั้นไปทำอันที่สามเห็นไหมครับว่าตอนนี้ใช้เวลาไปแป๊บเดียวเองเพราะขั้นตอนเหล่านี้ครูคำนวณมาแล้วว่ามันเร็วที่สุดดังนั้นถ้าทำตามที่ครูนำเสนอให้ดู ไม่เกินห้านาทีประกอบเสร็จแน่นอนเนื่องจากชั้นวางของ Micro Rack ตัวนี้ข้างในมันกลวงมันจึงน้ำหนักเบาเด็กๆก็ทำได้ผู้หญิงก็ทำได้ถ้าเราสั่งมาหลายสีเราก็สามารถ mix and match ทำเป็นชั้นหลากสีได้ด้วยแต่ระวังตรงปลายบ้องมันบางทีเขาเก็บงานไม่ดีอาจจะบาดมือได้ต้องระวังให้ดีถ้าจะให้ดีแนะนำให้ใส่ถุงมือทำงานเสร็จแล้วจะเหลือ ฐานแผ่นหนึ่งที่มันไม่มีบ้องเสียบเพราะว่ามันเอาไว้ประกบกับอีกฐานหนึ่งแล้วก็เอา ปลายเหล็กบ้องรูปตัวทีมาเสียบเข้าไปแบบนี้ครับเสียบให้หมดทุกอันจากนั้นกดลงเบาๆมันจะเข้าล็อกพอดีอย่าให้มันเบี้ยวถ้าประกอบแบบนี้ไม่เบี้ยวแน่นอนครับแต่ถ้าประกอบไปทีละชั้นอ่ะมันจะเบี้ยว เพราะครูเคยประกอบเสียทำหักมาแล้วดังนั้นไม่อยากให้พวกเราทำเสียแบบครูประกอบเสร็จแล้วจะเห็นว่าพอขึ้นสองชั้นความสูงก็จะเพิ่มขึ้นพอขึ้นสามชั้น ความสูงจะวัดได้ประมาณเก้าสิบเซนติเมตรหรือประมาณครึ่งหนึ่งของประตูห้องเรียนมาตรฐาน สามารถยกเข้าห้องเรียนหรือห้องส่วนตัวได้แน่นอนส่วนนี้เป็นคู่มือไม่ต้องดูก็ได้เพราะครูประกอบให้แล้วทำตามเลยครับมาดูข้อสรุปของงานอันนี้กันหนึ่งมันดีเพราะมันมีหลายสีรับน้ำหนักได้สูงสุดถึงสามร้อยกิโลกรัม สอง มันสามารถประกอบเพิ่มเป็น ห้า ชั้นเพื่อรับน้ำหนัก สามร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัมได้ แต่ครูไม่แนะนำให้ประกอบเกิน ห้า ชั้น เพราะมันจะงนเงน สาม ข้อต่อเป็นพลาสติก เอ บี เอส เหนียวทนความร้อนได้สูงจริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่ต้องลองใช้เป็นนานๆดูก่อน โครงเหล็กพ่นสีแข็งแรงทนทาน อันนี้จริงๆแล้วมันก็งานมาตรฐานงานจีนแหละครับ ไม่ได้ดีเท่าอีเกียหรอกครับ ก็กลางๆ ขนาดสินค้าไปดูกันเลย ความกว้าง สี่สิบห้า ความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก ส่วนความยาว เก้าสิบ เซนติเมตร สามารถประกอบให้สูงได้ถึง ห้า ชั้น เพื่อความปลอดภัย ขั้นตอนสุดท้ายไปดูข้อดีและข้อจำกัดของสินค้าชนิดนี้กันเลย ข้อดีก่อน หนึ่ง สะดวกแยกชิ้นได้ สอง ราคาไม่แรงเหมาะกับคนงบน้อย สาม ใช้งานได้หลากหลายยืดหยุ่นเพราะมันถอดประกอบได้นั่นเอง ทีนี้มาดูข้อจำกัดกัน หนึ่ง ข้อต่อเป็นพลาสติกนานๆไม่ทนเป็นจุดอ่อนเลย สอง งาน คิว ซี หยาบบางจุดสีลอกด้วย สาม พื้นเป็นตะแกรงของหล่นลงมาได้ต้องหาฐานมาลองมัน ขอบคุณที่รับชมคุณภาพเอาไป แปด เต็ม สิบ ราคาได้ เก้า เลยครับ เพราะไม่แพงมาก ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องครูด้วยนะครับ ไปแล้วครับ